ก็โอเคครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมเหมือนเช่นเดิมนะฮะ Nut Ruangrut ครับ วันนี้คุณอยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมของทางเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะฮะ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับผมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็อีเวนต์เก่าผ่านไปนะฮะ อีเวนต์ใหม่ก็ผ่านเข้ามานะครับผมรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับผม โดยมีตัวละครเข้ามาใหม่เนี่ยหนึ่งตัวด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าตัวละครตัวนี้มีชื่อว่าอะไรกันนะครับ อ่า นี่เลยนะครับผม <laughs> นี่นะฮะ ก็น้องนางนี้มีชื่อว่า อ่า มีนาอีโวลูชันนั่นเองนะครับผม ก็เป็นตัวที่ อ่า อัปเกรดมาจากตัวมีนาที่ถูกปลุกเลยเนอะ อืม ก็ ก็ไม่มีอะไรนะครับผม มีเพิ่มเติมคือความที่น้องนางเนี่ยสวยหวานกว่าเดิมนะครับผม ก็อ่ะเรามาดูที่ความสามารถกันดีกว่านะครับผม ความสามารถก็คือนะครับ อ่า จี้ติดตัวนะครับผม เมื่อก่อสร้างนะฮะ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่จะสร้างบล็อกเอฟเฟกต์พื้นที่แห่งความมืดขึ้นมานะครับผม บนพื้นที่ อ่า ด้านหน้าและด้านหลังนะครับผม รวมไปถึงพื้นที่ที่เราสร้างด้วยนะครับผม หนึ่งช่องนะ ก็ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ อ่า ด้านหลังนะครับผม เมื่อมาถึงแลนด์มาร์คของฉันใน turn ของเรานะครับผม โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างบล็อกเอฟเฟกต์พื้นที่แห่งความมืดขึ้นมานะฮะ อ่ะ นะฮะ จบไปแล้วก็มันเป็นความสามารถเหมือน เหมือนกับมีนาธรรมดาเลยนะครับผม มีนา มีนาปกติอะ มีนาที่ถูกปลุกแหละครับ สร้างปั๊บ สร้างบล็อกนะฮะ พื้นที่ขึ้นมานะครับผม พื้นที่ที่เรา อ่า สร้างแล้วก็หน้าหลังอีกหนึ่งช่องใช่ไหม แล้วก็ตกแลนด์มาร์คก็สร้างบล็อกเอฟเฟกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ อ่ะ มาดู skill กันนะครับผม skill ติดตัวนะครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้างแลนด์มาร์คนะฮะ โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่จะแปลงร่างกลายเป็น อ่า ร่างอีกร่างหนึ่งนะ ก็คือเป็น เป็นผู้หลบหนี อ่ะ เป็นมีนาผู้หลบหนี ผมจะเรียกแบบนี้ละกันนะครับผม อ่า บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลนะครับ ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ด้านหลังนะครับผม เมื่อสร้างหรือมาถึงแลนด์มาร์คของเรานะ ติดตั้งร่างแยกเงาขึ้นมานะครับผม และเมื่อมาถึงร่างเงาของเรานะฮะ โอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ที่จะ อ่า สุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามมานะครับผม ยังพื้นที่ที่ อ่า เราตกนั่นเองนะครับ อ่า ก็ ก็ ก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะ จริงๆมัน มันคือตัวความสามารถมีนาปกติเลยนะครับผม มันคือตัวมีนาดีๆนี่เองเลยนะครับ แต่เพิ่มเติมก็คือ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูมีนานะครับผม ตัวมาดูตัวมีนาที่ถูกปลุกกันนะฮะ ว่า อ่า ความสามารถเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเท่าไหร่นะครับผม มีนา มีนาที่ถูกปลุก มีนาที่ถูกปลุก อ่ะเดี๋ยวขอหาแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ จะติดอยู่ top ล่างๆแล้วนะเพราะว่า ปัจจุบันก็ หาคนเล่นน้อยแล้วนะฮะมีนาเนี่ย อ่ะนี่ไง อ่ะนี่แหละครับผมก็อ่าเปอร์เซ็นต์ด้านหน้าอ่ะจี้ติดตัวอ่ะดูจี้ติดตัวก่อนเปอร์เซ็นต์ด้านหน้าก็ยังปกตินะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มด้านหลังมาก็คือ อ่าจาก หกสิบห้า ก็กลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ skill อ่า skill ก็คือเพิ่มจาก สามสิบ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ด้านหลังก็คือเหมือนเดิมนะครับผม เหมือนเดิมเลยนะฮะติดตั้งแรกร่างแยกเงา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อ่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุ่มเรียกก็ปกติเลยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูอ่า skill Evolution นะครับผม skill Evolution ของน้องนางนะฮะก็คือเมื่อมาถึงพื้นที่ของเราใน turn ของเรานะครับผมโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างเอฟเฟกต์คุกแห่งเวลาแสดงผลกับฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถว นะครับก็คุกแห่งเวลานี้ก็ให้นึกถึงอ่าเนเมียนอ่าง่ายๆเลยนะครับผมตกเมืองของเราปั๊บนะครับผมก็จะสร้างคุกขึ้นมานะฮะอ่าก็จะขังคุกใช่ไหมแล้วก็จะมีลูกเต๋าลูกเต๋าเต๋าแตกอ่าเขาเรียกเต๋าไฟเออทอยทอยลูกเต๋าก็จะ ไวขึ้นนะครับผมสามเท่านะฮะ เพราะว่าแบบนี้นะโอเคนะครับผม ก็ความสามารถก็ประมาณนี้ครับผมความสามารถก็ประมาณนี้เลยนะครับผมส่วนพื้นที่แห่งความมืดอะไรก็คงไม่ต้องอธิบายหรอกเนาะเพราะว่า เราเราท่านๆกันก็น่าจะได้ทราบ skill ของตัวมีนาอยู่แล้วนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็แปลงร่างตัวที่สองนะก็จะป้องกัน debuff อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ในถ้าถ้าเป็นร่างสองนะก็จะป้องกัน debuff ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อ่า เมื่อมาถึง landmark ฝ่ายตรงข้ามก็จะยกเว้นค่าพลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ถ้าพื้นที่นั้น เป็นพื้นที่ที่แบบเป็นพื้นที่ไฟอ่ะเป็นพื้นที่ไฟปั๊บนะครับผมหลังแปลงร่างแล้วก็ถ้าฝ่ายตรงข้ามตกก็จะขโมย bubble สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับความสามารถนะจริงๆมันก็ปกติแล้วครับผมจะอธิบายให้ยืดยาวทำไมก็ไม่รู้นะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีการหากันนะครับผมวิธีการหาก็จะเหมือนอีเวนท์ที่แล้วแบบเป๊ะๆเลยนะครับผมอีเวนท์ที่แล้วแบบเป๊ะๆเลยนะฮะ ก็คือว่านะครับผม คุณจะต้องทำการสะสมนะครับผมคุณจะต้องทำการสะสมการ์ด น้ำยา S ตรงนี้นะครับผมเก้าชิ้นด้วยกันนะครับผมเพื่อที่จะนำมาแลกเป็นมีนานะครับผม Evolution นะหรือยอนฮี Evolution นะครับผมหรือจูนี่จูน่านะครับผมหรือไกอาและก็หรือเอวานะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวด้วยกันนะครับผมสำหรับตัวละครในอีเวนต์นี้ที่มาให้หากันนะฮะ ตัวเป็นตัวใหม่หนึ่งแล้วก็ตัวเก่าอีกห้านะส่วนตัวผมก็อยากได้จูน่านะครับผมเพราะว่ามันเป็น มันเป็นสาย victory ที่โหดมากอะถ้าหลังเพราะว่าไปดูเอ่อ คนอื่นเขาเล่นกันนะครับผมมันโหดมากเลยนะแบบ one turn kill แบบโหดมากเลยนะครับผม อยากได้นะครับผมอยากได้แต่อีเวนต์ยาก ยอมรับเลยนะครับผมอ่ะนะครับผมหลังจากเหมือนเดิมเลยนะครับผมสะสม เอส เก้า ชิ้นนะระหว่างทางนะครับผมก็จะมีการ์ดลูกแก้ว A หรือ A บวกนะครับผมสะสมลูกแก้ว A ตรงนี้นะครับผมก็จะนำมาแลกเป็นนะครับผมลูกแก้ว A บวกหรือลูกแก้วแตก A นะครับผมแล้วก็สะสมลูกแก้ว A บวกห้าชิ้นนะครับผมก็จะนำมาแลกเป็นลูกแก้ว S นะครับผมหรือลูกแก้วแตก A นะครับผม สะสมลูกแก้วแตก A ห้าชิ้นนะฮะก็นำมาแลกเป็นลูกแก้ว A บวกได้เลยนะครับ ก็อีเวนต์ก็จะประมาณนี้เนี่ยแหละครับผมสำหรับ ในตัวของอีเวนต์ของยอนอขออภัยครับมีนา Evolution นะฮะ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอัตราการ drop กันนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยเลยนะครับผมที่มารีวิวดึกนะครับผมเพราะว่า ก็เพิ่งเคลียร์การบ้านเสร็จไปนะครับผม อ่ะมาชมอัตราการ drop กันนะครับผมอัตราการ drop ก็คือ อ่าแพ็ก super premium นะครับผม A นะลูกแก้ว A อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลูกแก้ว A บวกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลูกแก้ว S นะครับผมอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะฮะในขณะที่แพ็กอ่าพรีเมียมปกตินะครับผม A อยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะลูกแก้ว A ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลูกแก้ว A บวกอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะแล้วก็ลูกแก้ว S นะครับผมอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วน rate ในการเปิดนะครับผมหาลูกแก้ว S นะครับผมหรือได้ลูกแก้วแตก A แล้วก็ลูกแก้ว A บวกหรือลูกแก้วแตก A ก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมจบเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นี้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมก็ ก็คงไม่ได้เปิดหาหรอกอะถ้าว่ากันจริงๆด้วยวัตถุดิบแล้วมันมีน้อยนะครับผมผมก็คงไม่ได้เปิดหาอะไรแต่อย่างใดหรอกเพราะว่าเพราะอะไรครับเพราะอะไรที่ผมเกริ่นมาแบบนี้ก็คือว่าในวันศุกร์หน้านะครับผมในวันศุกร์หน้าศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับผมเกมเศรษฐีเกาหลีเนี่ยจะมีการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับผมก็มีหลากหลายเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแผนที่ใหม่นะครับผมแผนที่ปราสาทผีสิงนะแล้วก็แจกเพชรหมื่นเพชรด้วย นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ ยุนรัง Evolution ไปยุนรัง costume อ่าแล้วก็จะมีแจกอ่ามีแจกยุนรัง Evolution แล้วก็แถมมาด้วย costume นะซึ่งตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับผมว่าอ่าทางเกมเนี่ยนะครับผมเขาจะแจกมาให้ในรูปแบบไหนแต่เท่าที่ผม สังเกตตัวเกมมาเนี่ยนะครับผมอ่าน่าจะแจกในรูปแบบของเป็นตัวละครลิงก์แล้วก็จี้ลิงก์มากกว่านะครับผมโหถ้าแจกแบบถ้าแจกไปเลยมันมันดูยังไงอยู่นะมัน โอ้คนหาก็หลังหักสิครับรออะไรล่ะเออจริงไหมล่ะนะครับผมคนที่ปิด costume เป็นหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยตายนะครับผมตายอย่างเดียวนะครับผมหลังต่อเลย นะฮะอ่ามีอะไรอีกล่ะมีปราสาทใช่ไหมอ่าแผนที่ปราสาทผีสิงมีแจกเพชรหมื่นเพชรแล้วก็มีแจกตัวละครอ่าเป็นตัวละครลิงก์แล้วก็จี้ลิงก์อ่ามีลูกเต๋าใหม่นะครับผมมีลูกเต๋าใหม่ด้วยนะเป็นลูกเต๋าปราสาทผีสิงนะครับผมแล้วก็มีของรางวัลอื่นๆเลยนะครับผมบลาบลาบลาไปหมดเลยนะครับผมอ่าถัดมาก็คือจะมีการปรับปรุงระบบ deck ใหม่ด้วยนะครับผม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะครับผมว่าเลขหนึ่งถึงสิบตรงนี้นะครับผมมันคือ deck นะครับผมมันคือเป็นอ่าเขาเรียกว่าสำรับ นะครับผมมันคือเป็นสำรับตัวละครนะฮะซึ่งทางทางทีมงานเนี่ยนะครับผมจะเพิ่มขึ้นนะฮะจากสิบช่องตรงนี้จะเป็นยี่สิบช่องเลยนะครับผมก็คือว่า จริงๆผมก็ถูกใจสิ่งนี้นะเพราะว่าเอาจริงๆคือสิบตัวละครเนี่ยมันไม่พอหรอกนะครับผมหรือถ้าใครพอมันมันก็ไม่รู้สิมันก็แล้วแต่คนนะครับผมแต่สำหรับผมผมมองว่ามันไม่พออ่ะจริงๆก็ดีอย่างหนึ่งนะที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมจะได้แบบใส่ตัวละครไปได้ถูกจะได้ไม่ต้องมาสลับเซต จะได้มาไม่ต้องมาแบบใส่ตัวละครไปตัวละครมาแบบนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ อ่ะก่อน ก่อนที่จะมี ก่อนก่อนจะอัปเดตใหญ่นะครับผมทางทีมงานให้ของสิ่งนี้มานะครับผมของสิ่งนี้นะครับผมมันคือเป็นการ์ดนะครับผมเป็นการ์ด S นะฮะเอาไว้ต้อนรับการอัปเดตใหม่นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็คือนะฮะจะมีสี่อย่างมาให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับผมก็จะมีเป็นอ่า หนึ่งพัน เพชรนะครับผมลูกบาศก์เลเวลห้านะฮะสองลูกนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมกล่องตรงนี้ก็คือเป็นแพ็คอ่าเป็นกล่องเลือกนะครับผมระหว่างแพ็ค super premium นะครับผม หรือ G Super Premium นั่นเองนะครับผมห้าชิ้นนะครับผมแพ็ค Super Premium อ่าห้าชิ้น แล้วก็ นี่เลยนะครับผม G Super Premium อีกห้าชิ้นนะฮะแล้วสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นอ่าตั๋วแร่นะครับผมตั๋วแร่เพชรคูณสองนะฮะห้าชิ้นด้วยกันนะครับผม โดยท่านผู้ชมนี้สามารถอ่าจะยังไม่เลือกตอนนี้ก็ได้นะครับผมค่อยๆตัดสินใจนะครับผมค่อยๆประมวลผลก็ได้นะครับผมแล้วก็ตัดสินใจก่อนวันที่ยี่สิบห้านะครับผม ก่อนวันพฤหัสนะครับผมก็เลือกก่อนนะครับผมไม่งั้นคุณก็จะไม่ได้รางวัลนี้นะอืม เอ่อถัดมานะครับผมถัดมาเหลืออะไรอีกล่ะ ในหมวดแชมเปี้ยนลีกอ่าในหมวดแชมเปี้ยนลีกก็มีอัปเดตเพิ่มเติมด้วยนะครับผมก็จะเพิ่มในตัวของ ช่องเก็บการ์ดจี้การ์ดนู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วก็ map ตรงนี้นะครับผมเป็น โหมด stage นะครับผมก็จะเพิ่มในส่วนของ อ่าด่านที่ สิบห้า นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของแผนที่ซุปเปอร์หลุมดำอ่าอวกาศซีซั่นสองนั่นเองนะครับผม ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับผมอ้ออ้อลืมไปนะครับผม login เจ็ดวันตรงนี้นะครับผมคุณก็ สามารถรับได้เลยนะครับผมก็จะมีแพ็คนะฮะแล้วก็แพ็ค super premium แล้วก็จี super premium นะครับเลือกได้นะว่าจะเลือกอะไรนะครับผม ก็อ่ะส่วนตัวผมอย่างที่บอกไปก็คือผมก็ไม่ได้ทำอีเวนต์นี้หรอกนะครับผมเพราะว่าอยากจะเก็บในส่วนของอ่า แพ็คการ์ดนะครับผม ให้แบบให้มันฟูๆไว้ก่อนนะเพราะว่า ผมสั่งผมสังหรณ์ใจว่าศุกร์หน้าเนี่ยนะครับผมตัวละครเนี่ย ตัวละครประจำเดือนจะมาหรือเปล่าเนี่ยแหละสำคัญนะครับผมเพราะศุกร์หน้ามันก็ยี่สิบหกมันก็อัปเดตใหญ่ไปเลยเนาะ นะครับผมผมก็มองว่าไม่ยี่สิบหกก็สามสิบเนี่ยแหละนะครับผมที่จะได้อัปเดต อ่าตัวละครประจำเดือนธันวาคมนะครับผมฝากไว้ในประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมอ่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่อังคารหน้านะครับผมกับคลิปรีวิวอีเวนต์ใหม่นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อ๋อ ลืมบอกไปยังไม่จบนะยังไม่จบนะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมไม่ใช่อังคารหน้านะอีเวนต์นี้หมดศุกร์หน้านะครับผมหมดศุกร์หน้านะฮะยังไม่จบยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอีเวนต์นี้จะหมดศุกร์หน้านะครับผมจนถึงเซิร์ฟเวอร์จะปิดปรับปรุงเลยนะฮะและในส่วนของภารกิจตรงนี้นะครับผม ภารกิจเป่ายิงฉุบหรือภารกิจอื่นๆอ่ะเดี๋ยวผมมามาให้ดูก่อนละกันคลิปนี้ยังไม่จบนะครับผม ภารกิจตรงนี้แปดปีนะครับผมแปดปีเป็นตัวละครนู่นนี่นั่นแจกลูดี้นะครับผมรวมไปถึงลูกเต๋านะครับลูกเต๋าอ่าฉลองครบรอบแปดปีหรือไม่ก็เป็นกิจกรรมแรกแบบนี้นะครับผม ก็จะสิ้นสุดในวันที่ยี่สิบหกด้วยนะครับผมจะสิ้นสุดในวันที่ยี่สิบหกนี้ด้วยนะฮะนี่เลยครับผมกิจกรรมนะฮะทุกอย่างนะครับผมจะถูกรีเซ็ต ในวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับผมแล้วก็อ่าภารกิจภารกิจ premium pass ตรงนี้นะครับผมภารกิจ pass ตรงนี้นะฮะก็จะสิ้นสุดในวันที่ยี่สิบสองด้วยนะครับผมก็คือวันจันทร์นะฮะโอเคนะครับผมจบจริงๆแล้วนะฮะลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ